แหนแดงคือปุ๋ยชีวภาพชนิดหนึ่งที่ให้ธาตุอาหารสูง ถือว่าเป็นปุ๋ยพืชสดทางเลือกใหม่ของเกษตรกร ช่วยแก้ปัญหาปุ๋ยราคาแพง และเมื่อนำมาวิเคราะห์พบว่ามีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูงถึง 4.6% ซึ่งสูงกว่าพืชตระกูลถั่วที่มีอยู่ประมาณแค่ 3% ซึ่งเมื่อหว่านแหนแดงไปในนา1ไร่ จะเทียบได้กับปุ๋ยยูเรีย 7-10 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าว จากการทดสอบพบว่าการเลี้ยงแหนแดงแล้วไถกลบก่อนปักดำ สามารถเพิ่มผลผลิตข้าวได้เทียบเท่ากับการใส่ปุ๋ยยูเรียอัตรา 4.8 กิโลกรัมต่อไร่ วิธีการเลี้ยงแหนแดง ขุดบ่อขังน้ำให้ลึกประมาณ 4-5 เซนติเมตร ควรจะมีร่มไม้รำไร ถ้าพื้นที่บ่อประมาณ 5 ตารางเมตร ปล่อยแหนแดงประมาณ 10 กิโลกรัม ประมาณ 10-15 วัน แม่พันธุ์แหนแดงจะเจริญเติบโตเต็มบ่อ